บทความ ทางศีลธรรม และวัฒนธรรม เรื่อง กงเกวียน กำเกวียน ท่านผู้ฟังครับ คำว่ากงเกวียน กำเกวียน พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่า เวรสนองเวร กรรมสนองกรรม เช่น ทำแก่เขาอย่างไร ตน หรือลูกหลานเป็นต้นของตนก็อาจจะถูกทำในทำนองเดียวกัน อย่างนั้นบ้าง เป็นกงเกวียน กำเกวียน ท่านผู้ฟังครับ ครั้งพุทธกาล มีพระเถระรูปหนึ่ง บำเพ็ญกรรมฐานอย่างหนัก ไม่ยอมหลับนอนตลอดพรรษา3 เดือน ทำให้ตาบอดสนิททั้งสองข้าง พระพุทธเจ้าได้แสดงกรรมเก่าว่า ในอดีตชาติ พระเถระเคยเป็นหมอตา รักษาตาสตรีผู้หนึ่งหายแล้ว แต่สตรีนั้นแกล้งทำเป็นยังไม่หาย เพราะกลัวจะต้องเสียค่าขวัญข้าว หมอรู้ทัน จึงปรุงยากัดตาไปหยอดตาสตรีนั้นจนบอดทั้งสองข้าง ด้วยกรรมนั้นจึงตามมาให้ผลในชาตินี้ และได้ตรัสว่า ถ้าบุคคลมีใจชั่วแล้ว จะพูดก็ชั่ว จะทำก็ชั่ว เพราะความชั่วนั้น ทุกข์ย่อมตามบุคคลนั้นไป ดุจล้อตามรอยเท้าโค ที่นำแอกไป ท่านผู้ฟังครับ พระพุทธพจน์ที่ว่า ถ้ามีใจชั่วแล้ว พูดและทำก็ชั่วไปด้วยนั้น เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ไม่ยาก เพราะคำพูดและการกระทำย่อมออกมาจากจิตใจเสมอ แต่การที่ทุกข์ติดตามผู้กระทำ ไปดุจล้อตามรอยเท้าโคนั้น มองเห็นได้ลำบาก เนื่องจากการติดตามของทุกข์บางอย่าง โดยเฉพาะกรณีข้ามภพข้ามชาติ มีห้วงเวลาห่างจากกรรมที่ก่อไว้มาก ทำให้ยากต่อการเข้าใจ จนบางคนไม่ยอมรับว่าเป็นผลกรรม แต่เห็นว่าเป็นเหตุบังเอิญก็มีไม่น้อย เพราะไม่สามารถเชื่อมโยงได้นั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ เวรกรรมในทัศนะทางพระพุทธศาสนานั้น ไม่ว่าใครจะเข้าใจอย่างไรก็ตาม เมื่อก่อหรือทำขึ้นแล้ว ก็จะกลายเป็นกงเกวียนกำเกวียนหมุนติดตามผู้นั้นไป ดังนั้น ในฐานะที่เราทั้งหลาย ล้วนเป็นทายาทแห่งกรรม หนีกรรมที่ก่อแล้วไม่พ้น จึงไม่ควรหลงระเริงในการก่อกรรมทำชั่ว เพราะไม่คุ้มเลยกับผลกรรมที่จะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ หรือชาติหน้า ผม ผู้พันสัปเหร่ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ